สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน น้องมาร์ชสุดดีใจได้บ้านใหม่ เรียกว่าเป็นประเด็นที่หลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันก่อนหน้านี้ เมื่อหนุ่มตูนบอดี้สแลมเตรียมกลับมาวิ่งอีกครั้งเพื่อหาทุนการศึกษาให้กับโครงการก้าวเพื่อน้องปีที่ 2 หาทุนให้กับนักเรียน 109 คนที่จบม.3 แต่ไม่มีทุนเรียนต่อ จนทำให้หลายคนต่างมองว่าการเปิดรับบริจาคเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ และเป็นหน้าที่ของทางรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการที่จะต้องจัดการให้เด็กๆได้เรียนต่อ พร้อมทั้งหลายคนต่างพากันตั้งคำถามอีกว่าหนุ่มตูนนั้นมองไม่เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ้างหรือล่าสุดทางเพจโรงเรียนเชียงสาศิลปสถานได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าของบ้านใหม่ของน้องมาร์ชหลังจากที่ก่อนหน้านี้หนุ่มตูนได้นำเงินส่วนตัวมาช่วยสร้างบ้านให้กับน้องมาร์ชโดยทางเพจโรงเรียนได้เผยว่ารายงานความคืบหน้าบ้านน้องมาร์ชเด็กชายจักรพงศ์ที่ได้รับความเมตตาและได้รับการช่วยเหลือได้รับโอกาสดีๆในชีวิตเหมือนคนอื่นๆจากพี่ตูนบอดี้สแลมพร้อมด้วยคณะทีมงานมูลนิธิ9คนละ9 9เพื่อนน้องขณะนี้บ้านที่สร้างมีความคืบหน้า 80% แล้วและเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2565 และวันเด็กแห่งชาติที่จะมาถึงนี้โรงเรียนเชียงสาศิลปสถานผู้บริหารคณะครูบุคลากรพร้อมด้วยนักเรียนทุกคนขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ได้ดลบันดาลให้พี่ตูนพี่ก้อยพร้อมทั้งคณะทีมงาน9คนละ9ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยวรรณะสุขภละด้วยเถินขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนเป็นอย่างสูงที่ให้ความช่วยเหลือและให้โอกาสเด็กที่มีฐานะยากจนได้มีโอกาสศึกษาต่ออย่างเท่าเทียมกันขอผลบุญที่ทุกๆท่านได้กระทำจงส่งผลให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานตลอดไป #มูลนิธิ9คนละ9ก้อยตูนก้อยตูนแฟมิลี่เครดิตภาพบางส่วนจากกสศกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของน้ำใจที่ให้โดยตั้งใจของตูนบอดี้สแลมที่มีปณิธานตั้งมั่นว่าจะยืนอยู่เคียงข้างทุกคนด้วยความจริงใจและมุ่งหวังให้ทุกคนในสังคมได้มีรอยยิ้มนอกจากนี้น้องมาร์ชยังได้เขียนจดหมายขอบคุณน้ำใจพี่ตูนบอดี้สแลมกับสิ่งที่ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าจะได้รับความเมตตาสร้างบ้านใหม่ชีวิตใหม่ให้น้องและครอบครัวอีกทั้งยังได้มอบทุนการศึกษาและรถจักรยานให้อีกด้วยทำให้ตัวน้องมาร์ชรู้สึกได้ว่าตัวเองได้ชีวิตใหม่พร้อมทั้งสัญญาจะตั้งใจเรียนและเป็นคนดีท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ